ฝากคลิปถึงอีผู้หญิงอ้วนด้วย ที่บอกว่าพวกกู้กยศเป็นพวกชั้นต่ำ ก่อนอื่นเลย กูมีอะไรให้มึงไอ้สัตว์เสื้อกูไอ้เหี้ย เลดี้กาก้าคุย คือ กู สงสารพ่อสงสารแม่มึงมากเลยนะเนี่ย ที่เกิดมามีลูกแล้วแบบ อารมณ์ ชั้นต่ำทางความคิดมากเลยจริงๆมึงออกมาด่าอย่างเงี้ยกูว่ามึงเก็บปากไว้แดกหญ้าหน้าบ้านพ่อแม่มึงเหอะ จริงๆนะ คือ กูก็เคยกู้กยศทำไมอ่ะ กูยังทุกวันนี้กูมีบ้านกูมีรถ กูมีเงินที่จะใช้จ่ายกูมีเงินที่จะผ่อนนู่นผ่อนนี่เลี้ยงดูครอบครัว กูได้ นะ คือ กูว่ามึงอ่ะควรที่จะ เอาเงินของมึงอ่ะที่มึงมีมึงบอกมึงรวยใช่ไหม มึงเก็บเงินของมึงอ่ะ ไปซื้ออะไรนะไปซื้อหนังสือสมบัติผู้ดีอ่ะ มาต้มแดกเผลอๆมันจะได้ซึมซับบ้าง ละลายน้ำก็ได้ละลายน้ำแดกก็ได้จะได้ไม่ต้องต้มไอ้สัตว์ ถ้ากลัวพองแต่น้ำร้อนอาจจะทุกวันนี้น้ำร้อนอาจจะ โดนตัวมึงจนตัวมึงพองแล้วจริงๆ ไอ้เหี้ยออกมาด่า ไอ้สัตว์หน้าตาก็ยัง กูไม่อยากจะด่าเลยนะไอ้เหี้ยหน้าตากับหีหมาทอดกรอบไอ้สัตว์ จริงๆ เหี้ยมึงจะเอา มาวัดค่าทางสังคมมันไม่ได้หรอกนะ บางคนเขากู้กยศ ไอ้เหี้ยเขาไม่อยากจะเป็นภาระของครอบครัว แล้วกูกู้กยศ ทำไมกูก็ใช้หมด ทำไมเหรอ มันผิดตรงไหนคนเรามันต้องเริ่มมาจากศูนย์กันก่อนเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเริ่มจากศูนย์ที่กูแล้วกูจะสร้างให้มันถึง100กูก็ไม่ผิด ไอ้สัตว์มึงจริงสงสารพ่อสงสารแม่มีลูก สมอง หมาปัญญานิ่มเหมือนมึงอะจริงๆควย อีไส้อ่อนหมาแม่งบาย แม่ง